สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านมาดูขลุ่ย เป็นขลุ่ยอาจารย์ธนิตนะครับ งอหมดแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาบอกกล่าววิธีการเก็บขลุ่ยนะครับ โดยเฉพาะการเก็บขลุ่ยไว้ในรถยนต์นะครับ ช่วงเวลากลางวันหรือเก็บไว้ทั้งวันนะครับ ข้อควรระวังเลยจริงๆ ผมก็เคยบอกไว้หลายที่นะครับ บอกไว้หลายครั้งละว่า การเก็บขลุ่ยไว้ในรถเนี่ย ผมทาบให้ดูเลยนะ เห็นไหมครับ งอจริงๆเลย การเก็บขลุ่ยไว้ในรถเนี่ยไม่ควรเลย ไม่ควรเก็บไว้ เพราะว่า ถ้าเราเก็บไว้นี่ขนาดมีถุงนะ ผมใส่ถุงแบบนี้เลย ใส่ถุงขลุ่ย ของอาจารย์ธนิตนะครับที่แถมมา แล้วก็เอาเสียบไว้หลังเบาะฝั่งคนขับนะครับ พอดี ผมเตรียมไปเนี่ยเผื่อเวลาเจอสถานที่ผมก็จะ เอาลงไปถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปนะครับ ผมเตรียมไว้ในถุงนี้นะครับ จริงๆในถุงนี้มีขลุ่ยอีกหลายเราเลยนะครับ แล้วก็ พอดีผมไปแวะสถานที่ท่องเที่ยวที่เชียงรายนะครับ เป็นลลิตาคาเฟ่เป็นป่าหิมพานต์จำลอง แล้วก็เป็น คาเฟ่มีอาหารมีกาแฟครบนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่สวยงามมากนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย มีการติดระบบน้ำตก แล้วก็เป็นหมอกควันนะครับ พอดีผมก็เอาอันนี้ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปทำคลิปมา ตอนขากลับมาผมก็นำมาเสียบไว้ คือไม่ได้เอาใส่ไว้ในถุง ตอนไปเนี่ยใส่ไว้ในถุง ตอนขากลับเอามาเสียบไว้ที่หลังเบาะ ฝั่งคนขับนะครับ แล้วทีนี้ไปจอดที่บ้านเนี่ยจอดไว้1วันนะจอด ไม่ได้จอดในร่มนะครับ จอดตากแดดไว้ นะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ย จะไปเอามาเป่า ปรากฏว่ามันงออย่างนี้เลย งอเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ ไม่ได้งออย่างเดียวนะปอกหลุดหมดเลยนะครับ อันตรายนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะซ่อม จะทำการซ่อม เดี๋ยวผมมาให้ดู ขลุ่ยที่อยู่ในถุงแบบนี้นะครับ เป็นถุงผ้าธรรมดาเลยนะ มีขลุ่ยในนี้เยอะพอสมควรนะครับ เนี่ย มีทั้งขลุ่ยไม้ขลุ่ยพลาสติกนะครับ มีขลุ่ยในนี้ค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะขลุ่ยไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างว่า ขลุ่ยอยู่ในถุงกับขลุ่ยอยู่ข้างนอกนะ ยิ่งถ้าเป็นขลุ่ยไม้นะครับ ถ้าไม่ได้เลี่ยมนี่แตกเลยนะครับ เอาไว้ในรถนะครับ ถ้าเป็นไม้เราเล็กๆอย่างเงี้ยไม่เหลือครับงอ อันนี้ไม่งอนะครับ นี่ตรงเลยก็คือ สรุปว่าการเก็บขลุ่ยในรถเนี่ยใส่ในกระเป๋าหรือในถุงที่ ใหญ่ๆหน่อยนะครับ จะทำให้ขลุ่ยเราเนี่ยปลอดภัยจากการแตกหรือการงอนะครับ ได้ดีมากกว่านะครับ ส่วน ตัวนี้เป็น PVC นะครับ มันเลยงอ ก็รอบนี้เป็นรอบที่2แล้วที่ผมทำให้ขลุ่ยงอ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพยายามดัดคืนนะครับ ผมทดลองเอาไปตากแดดคืนแล้วเอาไปใส่ในรถคืนไม่คืนนะครับ <laughs> งอแล้วไม่คืนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต้มน้ำร้อนลวกครับ ต้มร้อนลวกแล้วก็พยายามจะไม่ดัด เพราะว่าการดัดเนี่ยอาจจะทำให้รูปทรงของทรงกลมเนี่ยทรงกระบอกเนี่ยบิดเบี้ยวไปได้นะครับ ผมจะทำให้ตัวเขาเซตตัวเองโดยการต้มน้ำร้อนที่มีความร้อนจัดเนี่ยค่อยๆเทลงเทลงแล้วผมจะลองดู ว่ามันจะคืนไหมนะครับ ก็ต้องลองเสี่ยงกัน ถ้าหากว่า จะคืนสภาพหรือว่าไม่คืนยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ท่านได้รับชมอีกที ข้างบนนี่ปลอกไม่หลุดตัวล่างนี่ปลอกหลุด จริงๆเนี่ย ขลุ่ยอาจารย์ธนิตนะครับ รุ่นนี้นะผลิตมาหลายปีก่อนนะครับ น่าจะ เกิน4ปีแล้วผมก็จำไม่ได้ว่ามันปีไหนกันแน่นะฮะ อันนี้ผมได้มาโดยบังเอิญนะครับ ได้มาโดยบังเอิญโดยมี คนแบ่งปันให้ในราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าต้องขอบอกทุกท่านที่มีความเข้าใจเวลาเราเห็นเขาลงขายนะ บางคนก็ 3,500 4,000 5,000 แล้วแต่ มันเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจ และเป็นของที่ เลิกผลิตไปแล้วไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งผลิตแค่ชุดเดียว จริงๆเนี่ย ของประเภทนี้เขาเรียกว่าของสะสม ของสะสมเนี่ยจะอยู่กับคนที่เข้าใจและก็รักที่จะสะสมจริงๆนะครับ รักในผลงานของ อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีนะครับ ไม่ใช่ว่าไปบอกว่าตอนออกใหม่ๆเนี่ยราคาไม่ได้สูงขนาดนี้ ตอนออกใหม่ๆก็อยู่ราคา 1,850 รวมค่าส่ง 100 บาทก็เป็น 1,950 แต่ไม่ได้พร้อมส่งก็จะเป็นการจองนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะผลิต 1 หรือ 2 รอบแล้วก็เลิกผลิตไปเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยราคาที่ต่ำที่สุดก็คือ 3,500 เท่าที่เห็นเมื่อ 2-3 วันก่อนมีคนลงคีบีแฟตเหมือนกันเลยนะครับ 3,500 แต่ถามว่า ทำไม ราคาขลุ่ยเก่าหรือขลุ่ยที่ผ่านการใช้งานแล้วทำไมถึงสูง ขลุ่ยกับพระนี่เหมือนกันนะฮะ ซื้อ 50 ขาย 500 ซื้อ 500 ขาย 5,000 ประมาณนี้ครับ แต่ต้องเป็นของที่มีคุณค่า ไม่ใช่ว่าขลุ่ยทั่วไปอย่างขลุ่ยผมเนี่ยขลุ่ยผมนี่ ซื้อ 200 ขายก็คง100เดียว <laughs> นะครับ ถ้าเป็นขลุ่ยแบรนด์ผมนะครับ แต่นี่เป็นขลุ่ยแบรนด์ของอาจารย์ธนิตนะครับ ก็ไม่แน่เกิดวันหน้าถ้าผมโด่งดังขึ้นมาขลุ่ยผมก็อาจจะมีราคาก็ประมาณนี้นะครับ ก็ มันเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ ถ้าถามซื้อของผมเนี่ยจริงๆผมเคยลงขายไปแล้วรอบนึงละ 5,000 แต่มีคนมาต่อผม 2,000 ผมก็เลยลบโพสต์ทิ้งแล้วก็ไม่ได้ขายอีกเลย เพราะผมคิดว่าน่า จะต้องอยู่ที่ผมนะครับ ที่ผมโพสต์ขายเนี่ยไม่ใช่ว่า ผม ไม่ชอบในผลงานของอาจารย์ธนิตหรือผมไม่ชอบเสียงขลุ่ยเหล่านี้นะครับ เป็นเพราะว่าผมอยากหัดที่จะสลักของที่ เรารักเราหวงนะครับให้เหลือแต่ขลุ่ยที่ จำเป็นที่ต้องใช้จริงๆเพียงเท่านั้นเองเดี๋ยวมาฟังเสียงว่าขลุ่ยงอเนี่ยทำให้เสียงเพี้ยนไหมนะครับ เสียงดีอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่สภาพมันงอแต่ต้องทำให้มันตรง ต้องทำให้ตรงนะครับตรงที่สุดเลยต้องทำโดยความใจเย็น นะครับ ก็ประมาณนี้วันนี้มาบอกวิธีแล้วมาแนะนำนะครับ วิธีการเก็บขลุ่ยไว้ในรถไม่จำเป็นไม่ต้องเก็บนะครับ ถ้าจำเป็น แค่นี้มันไม่พอนะครับ แค่เราเก็บไว้แค่นี้นะ แล้วก็เอาเหน็บไว้หลังเบาะหรือเอาวางไว้ส่วนไหนของรถมันยังไม่พอ จะให้ดีต้องประมาณนี้ขึ้นไปหรือกระเป๋าเป้ หรืออะไรก็ได้หรือกล่องขลุ่ยแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวผมให้ชม เป็นกล่องขลุ่ยแบบนี้ก็ได้นะครับ จะเซฟขลุ่ยเราได้มากกว่า หรือใครจะประดิษฐ์จะ ทำขึ้นมาเองก็ใช้ท่อ PVC ท่อ PVC เดี๋ยวผมหาก่อน แบบนี้ก็ได้เนี่ยแบบนี้ก็ยังดีละเนี่ยเราเก็บไว้ในนี้ นะครับ ป้องกันความร้อนได้แน่นอนถ้าแบบนี้ ผมก็เคยทำมาขายครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ลูกค้าก็แผ่วๆไป ก็เลยไม่ได้ขาย ตัวนี้ผมทำผมพ่นสีให้ด้วย ประมาณนี้ครับ เอาวิธีการเก็บดูแลขลุ่ยนะครับ ถ้าเป็นขลุ่ยแพงๆไม่เหลือนะ เก็บไว้ในรถนะครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ